ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ หงฟัดผีแย่งชิงแบ็กซ้ายโรบินสัน ลิเวอร์พูลเปิดศึกนอกสนามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการแย่งตัวแอนโทนีโรบินสันฟูลแบ็กตัวเก่งของฟูแล่ม ก่อนหน้านี้เคยมีรายงานระบุว่าปีศาจแดงให้ความสนใจแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นอย่างมาก หลังจากทีมแมวมองประทับใจผลงานของนักเตะที่ทำให้กับเจ้าสัวน้อยกรุงลอนดอน ล่าสุดเดอะซันเผยว่าปีศาจแดงเจอการแข่งขันจากลิเวอร์พูลเพราะทางหงแดงประทับใจฟอร์มส่วนตัวของฟูลแบ็กทีมชาติสหรัฐเช่นเดียวกัน โรบินสันย้ายจากวีแกนไปเล่นให้เดอะคอตเทเจอร์เมื่อปี สองพันยี่สิบ โดยช่วงที่ผ่านมาพัฒนาผลงานจนเป็นหนึ่งในฟูลแบ็กที่โดดเด่นน่าจับตามอง ทางด้านฟูลแลมพร้อมโกงราคาเต็มที่โดยรายงานระบุเจ้าสัวน้อยใช้เงินเพียง สอง ล้านปอนด์เท่านั้นในการดึงโรบินสันร่วมทีม แต่ตอนนี้มีโอกาสฟันกำไรมหาศาลหากสองสโมสรยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกพยายามแย่งตัวแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วนผลงานล่าสุดโรบินสันทำได้ สอง แอสซิสต์จากการลงสนาม ห้า นัดบนเวทีพรีเมียร์ลีก ไม่ได้ move on โรมาโนยานหงยังสนซูบิเมนดี้ ฟาบิโซ โรมาโนนักข่าวคนดังยืนยันว่าลิเวอร์พูลยังแสดงความสนใจมาตินซูบิเมนดี้กองกลางของเรอัลโซซิดาดแม้ผิดหวังตอนซัมเมอร์ หงแดงวางซูบิเมนดี้เป็นเป้าหมายหลักในซัมเมอร์นี้แม้ตอนแรกดูเหมือนว่าดีลจะเกิดขึ้นแต่สุดท้ายดาวเตะทีมชาติสเปนกลับลำปฏิเสธย้ายเพื่ออยู่เรอัลโซซิดาดต่อไป อาร์เนอร์ สล็อตยืนกรานว่าพวกเขา move on จากความผิดหวังดังกล่าวและตอนนี้มิดฟิลด์ของตัวเองก็ทำผลงานได้เป็นอย่างดี โรมาโนกล่าวถึงเรื่องนี้ผ่าน YouTube ของตัวเองว่าลิเวอร์พูลไม่ได้เซ็นมิดฟิลด์คนอื่นในซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพราะพวกเขาอยากเสริมนักเตะเมื่อพวกเขามองว่าเป็นระดับท็อปมีศักยภาพชั้นหนึ่งและมีคุณค่าสูง เคสของซูบิเมนดี้ชัดเจนมากๆพวกเขาพยายามทุกอย่างรวมถึงการส่งสเตฟานไบสติดให้ไปยืมตัวแนบในการเจรจาและเตรียมพร้อมจ่ายค่าฉีกแต่นักเตะอยากอยู่โซเซดาด ซูบิเมนดี้ยังคงเป็นนักเตะที่ได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลทั้งบอร์ดบริหารผู้บริหารรวมถึงอาร์เนอร์ สล็อตหัวหน้าโค้ชที่อนุมัติให้ซูบิเมนดี้เป็นเป้าหมาย อย่างไรก็ดีโรมาโนเสริมว่าตอนนี้สถานการณ์ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแม้สื่อแดนกระทิงอ้างว่าเจ้าตัวผิดหวังที่ปฏิเสธการย้ายหนนี้ ไม่ใช่ข่าวดีแฟนลิเวอร์พูลผวาหลังโรดี้เดี้ยงยาวแมนซิตี้ประสบกับปัญหาต้องปราศจากโรดี้ไปตลอดทั้งซีซั่นเนื่องจากดาวเตะทีมชาติสเปนมีอาการเอ็นไขว้หน้าเข่าขวาฉีกขาดจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดเสมอกับอาร์เซนอล สองต่อสอง ที่สนามเอทิฮัดสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาต่อการปราศจากดาวดังวัย ยี่สิบแปด ปีถือเป็นเรื่องที่น่าวิตกของแมนซิตี้เนื่องจากมีสถิติเผยว่าทีมเงินถังมีผลงานไม่สู้ดีในเกมที่ขาดอดีตขุนพลทีมแอตเลติโกมาดริดลงบู๊ อย่างไรก็ดีสาวกลิเวอร์พูลแสดงความเห็นแตกต่างไปว่าอาการบาดเจ็บอย่างยาวนานของโรดี้จะส่งผลลบต่อหงส์แดง เนื่องจากเรือใบสีฟ้าจะแก้ปัญหาด้วยการคว้าตัวซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ทีมเรอัลโซซิดาดเป้าหมายอันดับหนึ่งของทีมแอนฟิลด์ไปเสริมทัพในเดือนมกราคม หากโรดี้เอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกขาดซิตี้จะไปคว้าซูบิเมนดี้ในเดือนมกราคม แฟนลิเวอร์พูลรายหนึ่งโพสต์ลงทวิตเตอร์ขณะที่อีกรายโพสต์ตามมาในทำนองเดียวกันผมรู้สึกว่าซิตี้จะหันไปหาซูบิเมนดี้ ไม่เพียงเท่านั้นสาวกเรือใบสีฟ้าร่วมโพสต์ด้วยเช่นกันว่าในเมื่อโรดี้ร้างสนามไปตลอดซีซั่นผมเชื่อว่าซิตี้จะเล็งไปที่ซูบิเมนดี้ผมเชื่อว่าเขาจะ perfect คอร์ตออฟไซด์รายงานว่าเจเรมี่ฟริมปงฟูลแบ็กจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคือตัวเลือกอันดับหนึ่งของอาร์เนอร์ในกรณีที่สโมสรลิเวอร์พูลไม่สามารถทำการขยายสัญญากับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนได้สำเร็จในที่สุดเทรนต์อาร์โนกำลังอยู่ในสัญญาระยะเวลา สิบสอง เดือนสุดท้ายกับสโมสรลิเวอร์พูลและจนถึงตอนนี้ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้ข้อสรุปในเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของเขาและนั่นอาจจะทำให้สโมสรอาจจะต้องพิจารณาแผนรองรับในกรณีที่ไม่สามารถต่อสัญญากับเขาได้ในที่สุด ฟริมปงได้รับความชื่นชมจากสโมสรลิเวอร์พูลอย่างมากและรวมไปถึงอาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมหงส์แดงเองก็ด้วยแต่เนื่องจากค่าฉีกสัญญาที่คุ้มค่าเพียง สามสิบสี่ ล้านปอนด์ทำให้หลายๆสโมสรจับตามองเขาเช่นกัน เดียโลอาสรายงานว่าลิเวอร์พูลมีความสนใจในตัวของโลอิกบาเดปราการหลังเซบีย่าจริง หงส์แดงกำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังรายใหม่เข้ามาสู่ทีมของพวกเขาหลังจากความไม่แน่นอนแล้วว่าเฟอร์กิลฟานไดค์กัปตันทีมวัย สามสิบสาม ปีจะอยู่และต่อสัญญากับทีมออกไปอีกหรือไม่หลังจากที่สัญญาฉบับเดิมของเขากำลังสิ้นสุดลงในซัมเมอร์หน้า การมองหาแผนรองรับจึงถูกจัดขึ้นและบาเด้ก็เป็นกองหลังที่ทีมหงส์แดงนั้นกำลังให้ความสนใจและประเมินความสามารถของเขาไว้สูงอย่างมากเลยทีเดียว ทั้งนี้กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้นั้นมีค่าฉีกสัญญาอยู่กับเซบีย่าประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์ เดียติกฟุตบอลรายงานว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้คืออะไรบ้างจาก หก เกมของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ ปรับเปลี่ยนแนวรับให้แข็งแกร่งมากขึ้นเป็นเรื่องจริงถึงแม้ว่าสี่คลีนชีทและสองเสียประตูจะเป็นเพียงตัวเลขเบื้องต้นเท่านั้นแนวรับก็ยังไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดเลยจนถึงตอนนี้และดูเหมือนว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นไปด้วย ชัดเจนว่าผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางเป็นสิ่งที่ได้รับประโยชน์มากที่สุดเมื่อเน้นไปที่การเคลื่อนที่เราจะบอกได้ว่ากองกลางของหงส์แดงมีความมั่นใจที่แตกต่างออกไป และได้รับรู้ศักยภาพที่แท้จริงของไรอันกราเฟนแบกอีกด้วย ระบบการเล่นของอาร์เนอร์ยังไม่ตายตัวเขามักที่จะปรับระบบการเล่นเกือบทุกๆครั้งในการเข้าโจมตีเมื่อต้องพบกับคู่แข่งที่แตกต่างออกไปแต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือการเล่นหลังสามในเกมรุกและเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนจะขยับเข้าด้านในแต่ไม่ขึ้นสุดเขาจะเน้นไปที่พื้นที่ด้านขวาซะส่วนใหญ่ อาร์เนอร์สามารถดึงศักยภาพจากผู้เล่นสำรองและปีกของเขาได้อย่างเต็มที่ รูปแบบการเล่นของการใช้ศักยภาพจากแดนกลางให้มากที่สุด เพื่อให้ปีกเปิดเกมได้นั้นชัดเจนมากขึ้น ผู้เล่นริมเส้นเล่นได้คล่องตัวมาก โดยโมฮัมเหม็ดซาลาห์และหลุยส์ ดิอาซต่างก็ยิงประตูได้มาก และแอสซิสต์ให้เพื่อนทำประตูได้อีกหลายครั้ง ซึ่งไม่ใช่ในรูปแบบเดิมอย่างที่เราเคยเห็นกันมา งานหลักของผู้เล่นตอนที่ไม่มีบอลก็คือการเคลื่อนที่กับพยายามแย่งบอลคืน จากคู่แข่งให้กลับมาให้ได้โดยเร็วที่สุด และเปลี่ยนจากรับเป็นรุกอย่างรวดเร็วในทันทีไม่มากจังหวะ เพื่อเข้าทำหลังจากตัดบอลคืนมาได้สำเร็จ อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นได้รวดเร็วก็คือการแก้ไขและเปลี่ยนตัวเพื่อปรับระบบแผนในยามที่ทีมกำลังตกเป็นรอง เขาไม่ค่อยรอคอยหรือหวังว่าผู้เล่นเดิมในสนามจะทำได้ดีขึ้น เขาเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นลงไปนั้นจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นกว่า สกายสปอร์ตรายงานว่าอเล็กซิส แมคอลิสเตอร์กับความรู้สึกที่น่าทึ่งอย่างมากในการเล่นเคียงข้างไรอันกราเฟนแบกในระบบใหม่ของอาร์เนอร์ที่สโมสรลิเวอร์พูล เราพยายามปรับตัวให้เข้ากับวิธีการเล่นของพวกเขาอาร์เนอร์และทีมงานของเขาเช่นกันแต่ผมต้องบอกเลยว่าผมคิดว่าตัวเองโชคดีมากๆเพราะไรอันเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมจริงๆและเมื่อคุณได้เล่นกับผู้เล่นที่ดีทุกอย่างก็ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นผมจึงมีความสุขมากที่เขาทำได้ดีและผมคิดว่าทุกคนคงเห็นกันแล้วว่าเขามีศักยภาพมากแค่ไหนและเห็นว่าไรอันนั้นมีความสำคัญต่อทีมของเรามากเพียงใด มันเป็นเรื่องดีที่ได้เล่นเคียงข้างเขาเรากำลังพยายามปรับตัวและเรียนรู้จากกันและกันดังนั้นผมจึงสนุกกับมันจริงๆที่ได้ลงเล่นกับเขาแน่นอนว่าส่วนหนึ่งที่กราฟทำผลงานได้ดีในเวลานี้ก็มาจากการเล่นร่วมกับแมกกาการมีแมกกาอยู่ข้างๆทำให้กราฟเล่นได้ง่ายขึ้นกล้าเล่นมากขึ้นเพราะผิดพลาดไปแม็กเองก็จะเข้ามาช่วยในทันทีเสมอ รามอน อัลวาเรสนักข่าวสายราชันชุดขาวเปิดเผยว่าเรอัลมาดริดนั้นมีความสนใจในตัวของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาของสโมสรลิเวอร์พูลจริงและจะเฝ้าติดตามสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิด เทรนต์อาร์โนที่กำลังอยู่ในสัญญา สิบสอง เดือนสุดท้ายกับลิเวอร์พูลคือหนึ่งในผู้เล่นที่เรอัลมาดริดให้ความสนใจอย่างมากโดยแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบห้า ปีมีโปรไฟล์ตรงตามที่ทางสโมสรจากลาลิก้ากำลังมองหาแบ็คขวารายใหม่ของพวกเขา และดูเหมือนว่าจูดเบลลิงแฮมเองก็กำลังพยายามโน้มน้าวให้เทรนต์อาร์โนย้ายมาร่วมทีมกับเขาที่เรอัลมาดริดหลังสัญญาของเขากับสโมสรสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์หน้าอีกด้วย สามถ้วยหนักอยู่ส่องโปรแกรมเตะสิบนัดต่อไปลิเวอร์พูลอาร์เนอร์ สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลนำทัพหงส์แดงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหลังเปิดรังแอนฟิลด์ถล่มบอร์นมัธ สามต่อศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาเกมต่อไปลิเวอร์พูลจะยังได้เล่นในบ้านรับมือเวสต์แฮมยูไนเต็ดในถ้วยคาราบาวคัพรอบสามวันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายนก่อนไปเยือนวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ โปรแกรม สิบ นัดต่อไปของลิเวอร์พูลพบเวสต์แฮมรายการเหย้า ยี่สิบห้า กันยายนคาราบาวคัพรอบ สาม พบวูฟแฮมตันรายการเยือน ยี่สิบแปด กันยายนพรีเมียร์ลีก พบโบโลญญารายการเหย้า สอง ตุลาคมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟส พบคริสตัลพาเลซรายการเยือน ห้า ตุลาคมพรีเมียร์ลีก พบเชลซีรายการเหย้า ยี่สิบ ตุลาคมพรีเมียร์ลีก พบไลป์ซิกรายการเยือนรอบลีกเฟส ยี่สิบสาม ตุลาคมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก พบอาร์เซนอลรายการเยือน ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมรายการพรีเมียร์ลีก พบไบรตันรายการเหย้า สอง พฤศจิกายนรายการพรีเมียร์ลีก พบเลเวอร์เซนรายการเหย้า ห้า พฤศจิกายนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟส พบแอสตันวิลล่ารายการเหย้า เก้า พฤศจิกายนพรีเมียร์ลีก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ